ช่วง sport line
นี่ดูยางให้หน่อยครับ ยางรั่ว
ไอ อาร์ ซี ได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านยางรถจักรยานยนต์อีกครั้ง โดยร่วมมือกันพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์ในชื่อรุ่น เอ็น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ยู ที แอล ขนาด สิบสอง นิ้ว โดยเอาใจกลุ่มนักบิดรุ่นเล็กในสไตล์รถจักรยานยนต์ sport mini bike โดยตัวยางถูกออกแบบมาในสไตล์ sport tire ไม่ว่าจะเป็นการยึดเกาะถนน การตอบสนองการควบคุม อายุการใช้งาน และอีกขั้นของความปลอดภัยกับโครงสร้างแก้มยางที่มีความแข็งแรงสูง ผสมผสานระหว่างสูตรเนื้อยางที่มีความยืดหยุ่น สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีเยี่ยม ส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ในทุกๆสภาพการใช้งาน ทำให้ได้สมรรถนะยางที่ดีเยี่ยมในทุกๆด้าน นี่คือหัวใจหลักในสไตล์ยาง ไอ อาร์ ซี
ร้อนนี่ครับร้อน
นี่ก็สั่งน้ำเลย
ร้อนแล้วหิวด้วย ร้อนแล้วหิวแล้วเนี่ยต้องเอาไง
กินอะไรอ่ะ
อ่า
สั่งแก๊ปไปละ
คุณไปซื้อปะล่ะ
เฮ้ยเขามีส่ง
เอามีส่งก็สั่งแก๊ปให้ผมดิ
กินอะไร
เอาน้ำอะไรก็ได้หวานๆเย็นๆเอาชาครับเอาน้ำหวานๆเย็นๆให้หน่อย
บอลเอาอะไรบอล น้ำนะ
สั่ง Grab Food ง่ายๆ ใน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าแอป Grab และกดไปที่ไอคอน Food สอง เลือกจุดหมายสำหรับการจัดส่งอาหาร และเลือกร้านอาหารที่ต้องการ สาม เลือกเมนูอาหาร และกด Add to the basket สี่ เลือกช่องทางการชำระเงิน ห้า กดสั่งอาหารและรอรับอาหารได้เลย
น้ำอะไรพี่แก๊ปน้ำอะไรแก๊ปเนี่ย
แป๊บเดียว
A few minutes later.
เอาแกมาพี่
น้ำทั้งหมดห้าแก้วนะครับ
ห้าแก้ว ใช้รถรุ่นใหม่เลย ครับผม เอ้า ไอ้ยาง ไอ อาร์ ซี ตัวใหม่เลยลายสวยเด็
ครับผม
ฝนตกแล้วพอได้ไหมฝนตกขี่ดีไหม
พอขี่ได้ครับ
ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน กำลังเลือกยางอยู่ เพราะว่า ไอ อาร์ ซี ก็บอกฝนตกถนนลื่นอยู่ได้
ขี่ได้ครับ
น้ำก็ดีแห้งก็ดี เจอฝนไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ผมก็ไม่เคยเจอ